เอโยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมลูกเจี๊ยบนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว add-on ที่มีชื่อว่า furniture นะครับ ก็เป็น add-on เกี่ยวกับ furniture นะครับ ดูครับ อันนี้ยังไม่หมดนะ แค่ครึ่งของ add-on อ่ะ คือมันเยอะมากนะครับ เราไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง let's go โอเคนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษกันด้วยนะครับ ก็ของก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่ะรีวิวก่อนเลยนะครับ นี่ก็คือแบบ mod ใหม่นะครับไม่ใช่ mod สิบล็อกบล็อกใหม่นะครับนี่ครับ มีประมาณนี้ครับ อันนี้น่าจะยังไม่หมดนะเนี่ยผมเอามายังไม่หมดนะ คือมันมีเยอะมากนะครับนี่ เป็นบล็อกใหม่นะครับนี่ชั้นหนังสือครับแล้วก็หลังคาครับเป็นหลังคาใหม่ แล้วก็พวกบล็อกดินใหม่นะครับ เป็นบล็อกดินใหม่นะครับ แล้วก็กระบองเพชรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกกีตาร์นะครับนี่กดค้างก็จะทำการดีดแบบนี้ครับนี่ครับนี่ครับนี่ก็จะทำการแบบเป็นแบบนี้เลยครับ อันนี้เป็นตู้ปลานะครับ สามารถใส่น้ำได้ครับนี่ครับนี่สามารถใส่น้ำได้นะ อันนี้ก็จะเป็นขวดเบียร์นะครับนี่ครับสามารถกินได้นะครับครับกินแล้วจะเป็นเอฟเฟกต์อันนี้นะครับโอเคครับนี่ก็จะเป็นพวกอาหารนะครับของประดับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะครับ ครับ เรากดค้างนะครับนี่กดค้างเพื่อถ่ายนะครับ แล้วมันก็จะ drop รูปออกมาให้เราเนี่ยครับอ้าวรูปขาดเฉยวะอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยอันนี้คืออันที่ผมชอบที่สุดใน add-on นี้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่านะ ที่ปั่นน้ำใช่ไหมครับนี่ คือสวยอะดูดิคือมันสวยมากครับ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งครับที่ผมชอบนะครับ ก็เป็นกังหันลมนะครับ แล้วก็มีอันจิ๋วๆครับนี่ครับน่ารักน่ารักครับ แล้วก็มีตุ๊กตานะครับเอาไว้โชว์นะครับอันนี้ก็เป็นหุ่นไล่กานะครับนี่ อันนี้เป็นประตูครับ กดค้างเพื่อผลักนะครับผลักแล้วก็มันจะอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นกล้องดูดาวนะครับแล้วเป็นที่ปั๊มน้ำกดค้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับ กดค้างเพื่อเก็บของนี่เก็บของได้ปึ๊บทุกตู้ทำได้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร เป็นนาฬิกานะครับแล้วพอตอนแบบมันจะมืดใช่ไหมมันก็จะดังนะครับ เดี๋ยวนะนี่ครับ มันก็จะดังประมาณนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไร ร่มเป็นร่มนะครับ แล้วก็จะเป็นบันไดนะครับเป็นบันได ครับรีวิวแบบ speedrun เลยอันนี้ก็จะเป็นกองฟางครับแบบแตกต่างกันที่แบบเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ได้ครับก็จะมีอันนี้ปักอยู่กับไม่มีนะครับอันนี้ก็จะเป็น พวกล้อนะครับที่มันเอาไว้ติดกับม้า แล้วก็เป็นฝักบัวนะครับ ก็เป็นเปนะครับจริงๆเปมีเยอะกว่านี้นะแต่ผมขี้เกียจเอามานะ แล้วก็เป็นเตียงครับอันนี้ผมเทียบขนาดนะอันนี้คือเตียงเล็กนะครับกับเตียงใหญ่นะครับก็จะแตกต่างก็ ขออภัยนะครับก็จะแตกต่างกันที่แบบเนี่ย ไม้ที่แบบมันเอาไว้รองเตียงอะใช่ไหมเขาเรียกว่าไม้ใช่ไหมที่เอาไว้รองเตียงครับมันก็จะแตกต่างกันที่สีนะครับนี่ไหม แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันครับนี่ครับ add-on นี้เหมาะสำหรับคนที่สามารถแบบไม่ใช่สามารถสิแบบชอบสร้างบ้านนะครับ นี่ครับก็จะมีพวกทางเดินนะครับ ครับลืมบอกไปมันจะมีทางเดินหินด้วยครับนี่ เป็นทางเดินแบบนี้ครับ ลืมให้คนดูดูนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นพวกม้านั่งเก้าอี้ครับนี่กดค้างเพื่อนั่งครับ ถ้าพอเราจะทุบใช่ไหมแล้วก็หามุมครับเนี่ยมันจะขึ้นแบบสีเหลืองนี้แล้วก็ทุบเลยครับเนี่ยเห็นไหมขาวๆเนี่ยแล้วก็ทุบเลยครับ กดค้างเพื่อนั่งนะครับ ไม่ก็กดปุ่มนั่งครับเห็นไหมมันจะกดนั่งนี่แล้วก็กดนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพราะ มันมีเยอะมากครับอันนี้ยังไม่ประมาณ 50% ของ add-on นะ ถ้าผมแนะนำนะถ้าโทรศัพท์ใครไม่แรงอ่ะก็ไม่ต้องโหลดก็ได้นะครับเพราะแบบมันเยอะอาจจะทำให้โทรศัพท์คุณไม่ใช่ดิให้ทำให้เกมคุณอ่ะเด้งออกได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าม่านครับ นี่ครับเปิดปิดได้ครับ นี่ ทำดีทำดีทำดีแล้วก็จะเป็นโคมไฟนะครับ เปิดได้ครับตอนคืน แต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันลงแบบนี้นะ นี่ชั้นหนังสือนะครับอันนี้รีวิวไปแล้ว แล้วก็ขอบประตูครับนี่เป็นกรอบประตูครับเปิดได้ครับเปิดเข้าปุ๊บ ปุ๊บ ครับ เนี่ยก็จะมีหลายอันแบบนี้เลยแล้วก็โซฟานะครับ โซฟานะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ผมอยากให้คนดูดูเลยเนี่ย ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะที่ฉีดน้ำอ่ะตอนอยู่ในสวนอ่ะ คือจะดีมากครับอันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับอ้าวเผลอทุบไม่เป็นไร เรามีอันสำรองไว้อยู่ครับ ทุบออกก่อนก็ได้ ทุกคนดูนะแบบมันจะดีมากเลยเว้ย ดูนะ คนดูดูแป๊บหนึ่งนะทุกคนใจเย็นครับ ครับแล้วก็วางไปนะครับ จากนั้นเราก็เอาถังน้ำมานะ ใส่ไปนะครับเดี๋ยวผมขอขุดก่อนครับ แต่ก็กดค้างหนึ่งครั้งครับนี่เห็นไหม มันก็จะทำการ ฉีดน้ำให้เราอัตโนมัตินะครับ นี่ แต่ว่ามันก็จะมีการหมดด้วยนะ แบบมีหมดน้ำอ่ะเดี๋ยวนะผมขอแบบวางเมล็ดพืชก่อนนะทุกคน ลืมวางเมล็ดพืชนี่ครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมชอบมากครับ ถ้าใครอยากปลูกผักแบบเอ้ย ขออภัยครับ ปลูกผักนะครับ แบบเอาชีวิตรอดอะไรพวกนี้ก็แนะนำครับ โอเค น่าจะรีวิวหมดแล้วนะ ก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็ เหลือของอีกมากมายครับนี่ครับ มีเยอะมากครับ ผมยังรีวิวยังไม่หมดนะเนี่ยดูดิ คือมีเยอะมากครับ โอ้โห ก็รีวิวยังไม่หมดนะครับ ก็ ผมจะไปสอนโหลดกันเลยนะ Let's go ครับ
โอเคระดับแรก
เราก็ต้องเอาลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใน ไม่ใช่ดิ อันนี้ผมใส่ให้ดูนะ คือกดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ก็เอามาใส่ใน Google นะครับ หรือว่ากดลิงก์เข้าไปก็ได้นะ อันนี้ผม ยังไม่ได้อัปโหลดช่องนะ เอ้ย อัปโหลดคลิปนะครับไงครับ มันก็จะเป็นลิงก์ประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดโหลดไปครับ แล้วก็รอ นะครับ รอครับ แล้วก็กดที่รายละเอียดครับ นี่ครับ มันก็จะทำการโหลดให้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แต่ว่าอันนี้มันโหลดให้นะครับ แต่ว่าเราก็ลบไปเลยครับ เราไม่ต้องสนใจมันเป็นไวรัสนะครับ พอเรากดใช่ไหม มันจะขึ้นว่านี่ครับ ไฟล์ของฉันนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วมันจะขึ้นว่านี่ครับ แล้วก็แตกไฟล์นะครับ แตะไฟล์เสร็จใช่ไหม ไม่ใช่แตะไฟล์สิ เขาเรียกว่าอะไร ต้องเปลี่ยนชื่อไฟล์อะครับ คือเราต้องเปลี่ยนชื่อไฟล์ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยว่ามันเปลี่ยนชื่อช่องทางหนึ่งนะ
พาไปดูอีกไฟล์ไง
นี่นะครับ พอเราแบบมาเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็กดไปที่จุด3จุดนะครับ ถ้าเราเข้ามาทางนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยผมแนะนำให้เข้ามาทางแอปโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ กดจุด3จุดครับ นี่ กด จุด3จุดตรงนี้ครับ แล้วก็ เปลี่ยนคลิกคำว่าเปลี่ยนชื่อนะครับ ครับ แล้วก็ลบไอ้อันนี้ข้างหลังครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูใหม่ครับ นะครับ ลบไอเนี่ย ZIP เนี่ย ลบออกนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ ครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นไฟล์แบบนี้ครับ แล้วก็กดไปครับ เอ้า ไม่ได้ กดนี้ก็ได้ครับ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกเลย ว่าเราจะเอา minecraft อันไหน ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามผมได้นะครับ ไฟล์หมดอายุหรือว่าอะไรครับ เดี๋ยวจะแก้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ที่รับชมคลิปจนจบนะ